มาครับพี่น้อง งัวแฝดพี่น้องเอ้ยงัวแฝดผู้เมีย ตายครับ ออกมาตาย โอ้เสียดายเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเนี่ย ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวนี้ตัวผู้นี่ตัว
โอ้นี่ตัวเมียนี่ตัวเมียพี่น้องโอ้งามคัก พุ่นน่ะยังงามเลย โอ้ย สี
พอเห็นทองไฟผิดปกติขวบนึงก็ออกแฝด
อันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้ ตัวผู้ขาใหญ่ได้เนาะมึงนี่
เพราะว่าไอ้เบียร์ไอ้เหล้าลังนึง
ขางามคักตัวผู้อะ
คุยว่านี่เลย
ตัวผู้ยาวไหม
โอ้ยหาตายสับ
โอ้พี่น้อง
เล่นกันไหว
นี่แม่มันครับนี่
ไม่ได้เล่นแล้วก็
โอ้พี่อาเจ้าของมาดูว่าเลย
เราลังนึงเลย
โอ้ขุดหลุมไปเลยพี่น้องว่าจะฝังครับผม เสียดายครับเนาะ
แต่ตาย
โอ้ผมก็หัวตะมาเห็นครับพี่น้อง เห็นว่างัวออกลูกตายก็เลยมาเบิ่งลูกฝาแฝดโอ้เสียดาย น้ำค่ำบ่ น้ำค่ำแตกแล้ว บ่ออกเนาะ น้ำค่ำแตกแล้วบ่ออกพี่น้อง ก็เลยคล้ายๆแบบสำลักน้ำค่ำเนาะสำลัก ตายเลย อย่างงามเลยพี่น้องเนี่ย
ย้อนลูกแสดงแล้วมากินนมเอง
สงสารแม่มันเด้อบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยวนไปวนมาอยู่เนี่ย
นี่ไปต้ม กัน
ขุดหลุมฝังลึกปานใดนี่
เม็ดนึง
เม็ดหนึ่ง ตาย เสียดาย
แม่มึงไกลขึ้นนี่นะจิกไอ้น่ะถุงน่ะด้วย
เจ้าของ <laughs> เพิ่นว่า
มันว่าถุงเขาได้มันไปจิกเนี่ย
ไอ้งัวออกธรรมะสองตัวจะให้ลังหนึ่งพี่น้อง วันนี้ผมได้กินลังเปล่าแล้ววันนี้โอ้งัวตายสับออกสองตัวเยอะงัวตาย
บ่ได้จักตัว
ขวดเดียวก็พอ
ขวดเดียว <laughs>
คนเดียวก็อยาก
โอ้ สิได้กินลาบเป็ดเลยพี่น้อง เบิ่งโอ้เสียดายเนาะ
ลาบ
เอ๊ะงัวตัวเมื่อวานนี่ยังพูดกันอยู่เลยเนาะแบบแม่เดินท้องกลาง ไหวบ่เนาะวะ มาออกวันนี้โอ้ย ถ้าว่า ถึงมือหมอ ไว้นี่บ่ตายหรอกครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ มันบ่ฮู้ว่า เวลาน้ำค่ำแตกแล้วนานๆไปน่ะมันต้องเรียกหมอเนาะ ล้วงเลยครับพี่น้อง ล้วงดึงเลย โอ้ยฝาแฝดพร้อม ผู้เมียตัวผู้ก็ทรงใหญ่นะพี่น้องเพีย ตัวผู้ใหญ่ยาวเลยขาบักใหญ่เลย นี่ตัวเมีย <coughs> โอ้เสียดายเสียดายพี่น้องเอ้ย บ่จวดซ้ำมื้อนี่จวดบ่ได้ เสียดายงัวเนาะ ของน้านี่ของอานี่แหละครับอยู่กับบ้าน เห็นแต่ไอ้หลานลงเฟซว่างัวตายก็เลยมาเบิ่ง โอ้ ตาย <coughs> งัวบ้ามันผมได้พี่น้อง บ้ามันแน่เนาะนะจุนเนาะ เอางัวไข่เฮือมาทับ โอ้งัวไข่เฮือมาทับ งัวของนพูนเนี่ย ปาดบามันใหญ่พร้อมครับพอมัน โอ้เสียดายเบิ่ง ผู้เมีย โอ้ยเนาะ จั่งใด
มันปล่อยไปทำไมโอ้ยคนนึงไม่ให้มัน
เฮ้ โอ้ยลูกตายแล้วบัดนี้ สงสารเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ แม่ก็ตัวใหญ่งามอยู่เลยพี่น้อง อ้วน โอ้ยเขากินอันนี้เขาล่ะ ตายเลย เสียดายวู้ เสียดายเสียดายเนาะพี่น้อง
ทีนี้งัวแฝด
เตรียม ฝังครับผมโอ้ยไปนะครับตอน
ไปหาไปลงหันหน้าเข้ากัน
ไป
อันหัวมาตก
นี่ตัวยังใหญ่ครับเบิ่ง
เกิดไหม
เกิดไหม
โอ้ไปเกิดใหม่ลูกไป
หันหัวมานี่หันหัวมา หันหัวไปทางไหน
คนละครับ1 เมตร
หันหัวไปตกนี่
มา
หันหน้าเข้ากัน
อันหนึ่งเดี๋ยวอีกอันหนึ่ง
เอาลง หันหน้าเข้ากัน ขยับมานี่หน่อยขยับหัว
โอ้ย สงสารเนาะพี่น้อง
เดี๋ยว
อันนี้ตัวเมีย
เราควรว่าตายแล้ว
ต้องหันหน้าเขาหากันบ่
ไอ้แล้วใคร
อ๋อโอเค
วันนี้คนที่เรารัก
ว่าแม่เขา
เอาขานัดขาหลังด้วยขาหลังพับลง
มัน
ขึ้นน้ำเย็นเนี่ยโกกชาวขึ้นมา
พดขาใส่กันเออนั่นแหละ นั่นแหละ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย หาบ่ได้แล้วงัวแฝด ขนาดบ่แม่นงัวแต่ของแท้ๆยังเสียดายครับผม
โอ้ยบ้าเอ้ย
โอ้ตาย
โอ้ยหมดอารมณ์เลย
ผลมาละ
พอมานั่ง
ตัวหนึ่ง
กูนึงเห็นน้ำคำเรา
ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะอันใดที่ว่าดูแบบบ่สุภาพผมก็
ยก
ขออภัยด้วยนะครับเนาะ
ยกหันหน้าเข้ากัน
ไอ้ตัวผู้
แต่มันก็เป็น
จัดดีๆ
อยากให้เห็นเนาะพี่น้อง
เกิดใหม่ก็
พี่น้องโอ้ ไปเกิดใหม่ลูก
เจ้าหนาสีนากันนี้
เหมือนที่จูบกันเหมือนนอนที่จูบกัน
เสียดายเลย
ไปพอ
โอเคครับผม
ถม
นี่ครับว่าเพิ่นก็มีหลายตัวอยู่เอามาแล้ว โอ้เสียดายนะพี่น้อง
บอกว่ากูก็ว่ามันออก2 วัน 3 วันแล้วแต่ว่ามันไอ้นั่น มันมาออก
ถมไป
ไปสบายเด้อ
ไปเกิดใหม่
ไปเกิดใหม่
เกิดใหม่ครับพี่น้อง
ไปเกิดใหม่เป็นคน
เกิดใหม่
ยกคุบลง
เนาะ
ออกนะออกเขาจะกบแล้ว
เสียดาย นะครับ
ขอน้องอย่าไปหา ไปหา
ถ้าว่าตายนี่โอ้ ได้งัวงามคู่เลยครับ บราห์มันพร้อมเนาะ โอ้ เสียดายครับผม ขนาดเจ้าของนี่ยังเสียดายคักเลยเหรอครับ แหม งัวเป็นปีนะครับเนาะ กว่าจะได้เด้ ใช้เวลาเนาะครับ พอมันเป็นจั่งซี้แล้ว โอ้ เสียดายแรง ตาย ตาย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวฝากติดตามครับผม สมพรพ่อให้มานะครับเนาะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็เป็นสาระที่เครียดหน่อย <laughs> พี่น้องเสียดายครับผม ก็จั่งใดก็ขอฝากในเด้อครับผม ฝากติดตามสมพร กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ